เครื่องตัดหญ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน ลองทิ้งไว้ในสวนทีนี้มัน นานมาใช้ทีสตาร์ทไม่ติด เราก็จะลองแกะ อันดับแรกก็เลยต้องแกะอ่านมาเช็คที่ระบบไฟก่อน เช็คไฟหัวเทียนว่าไฟมาหรือเปล่า ครับ ขันหัวเทียนออกมานะครับ แรก ขันเทียนมาเช็คดู ทำความสะอาดนะครับ เราก็ดัดแปลงเอาใบเลื่อยเก่านะครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กเก่า มาเจียปลายให้แหลมนะครับ อันนี้คือใบมีดตัดเหล็กเก่า ใบเลื่อยตัดเหล็กแล้วมาเจียปลายให้แหลม เพื่อที่จะขูดเอาเขม่า เขม่าจากหัวเทียนนะครับ เขม่า เขม่าพวกนี้จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับเพราะมีส่วนผสมของตะกั่ว สารตะกั่วที่ผสมในน้ำมันนะครับมันจะมี ทำให้เป็นตัวนำไฟฟ้าทำให้ไฟไม่ spark ลง ลงเอ่อตรงขั้วนะครับ อันนี้ spark ลงปกติ spark ลงตรงนี้นะครับ ขั้วนี้แต่ที่มันจะ spark สเปซสปะ ถ้ามีเขม่าเยอะนะครับเขม่าเป็นโลหะ เป็นสื่อนำไฟฟ้าได้นะครับ แล้วขุดในร่องด้วยนะครับในร่องปลายแหลมเนี่ย ขูดลงไปในร่องเลยขูดออกให้หมดเลยครับ อ่าขูดไปเรื่อยนะครับให้สะอาดแล้วก็แล้วกระดาษทราย เราก็จะขัดตรงนี้อีกทีนะครับ อ่าแล้วกระดาษทรายแล้วก็พับกระดาษทราย พับ แล้วก็สอดเข้าไประหว่างเขี้ยวหัวเทียน ครับสอดเข้าไปแล้วก็ขัดเลยนะครับ เพื่อให้ไฟเดินสะดวกนะครับ นี่ครับ ขัดขัดขัดไปเรื่อยให้กะว่าสะอาด ให้หน้าขั้วมันสะอาดนะครับจะได้ส่งไฟได้ แรง ไม่ติดขัด สอดลงไปในร่องด้วยนะครับพับกระดาษทรายแล้วสอดลงไปในร่องด้วย ขัดคราบตะกั่วที่มันหลงเหลืออยู่ให้หมดนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับจะให้คราบ ดำในติดนะครับ พวกน้ำมันทุกชนิดนะครับมันต้องมีสารตะกั่ว ผสมนะครับ แต่น้ำมันเครื่องบินก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยขับเครื่องบิน หลังจากเปลี่ยนหัวเทียนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลองสตาร์ทดูนะครับ อ่า ชักซึมเลยนะครับ หลังจากทำความสะอาดหัวเทียนนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเครื่องของน้องชายนะครับ เขาจะไปตัดหญ้าในสวนนะครับ มันติด ส่วนเครื่องของเราเนี่ย เครื่องของเรา ยังไม่ได้อุ่นเครื่องนะครับ เครื่องเราเนี่ยยังไม่ได้อุ่นเครื่อง <laughs> สองเครื่องนี้มีหน้าที่หน้าที่ตัดหญ้าที่ รอบบ้านแล้วก็สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ หลังจากปีใหม่มายังไม่อุ่นเครื่องไม่ได้ลองนะครับ แต่คงไม่มีปัญหานะครับ เครื่องของน้องชายก็ ปกติแล้วครับ ขัดหัวเทียนทำความสะอาดหัวเทียน สะอาดสะอ้านนะครับ หลังจากที่เขาทิ้งไว้สองสามเดือนนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ฝนใหม่ๆนะครับหญ้าขึ้นแล้วก็มาทำไอ้ ตัดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นะครับมันก็เลย หัวเทียนอาจจะสกปรก พอเราทำความสะอาดหัวเทียนเสร็จปุ๊บ เรียบร้อยครับ <laughs> ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ถ้าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์บ้างก็ ฝากช่วยแชร์ เพื่อนๆต่อด้วยนะครับสวัสดีครับ